ต้องบอกว่าเดือนนี้มีละครเวทีให้ดูเยอะจริงๆ กุหลาบสีเลือดเปิดแสดงถึงวันที่ สิบหก กันยายน ที่โรงละครมสวประสานมิตร เรยาเดอะมิวสิคัลเริ่มแสดงวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ค่ะ
เห็นซุปตาอั้มพัชราภาโพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมโชว์ตลับแป้งประดับเพชรสุดหรูมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท ให้ใครต่อใครได้อึ้งทึ่งและสงสัยถึงที่มาที่ไปกันต่างๆ นานา ก่อนที่จะออกมาเฉลยให้ทราบว่าแป้งที่แพงที่สุดในโลกตลับนี้ ไม่ใช่ไฮโซหนุ่มแอมพิธานซื้อให้หรอกนะคะ แต่เป็นทางมิสทีนที่ร่วมกับบิวตี้เจมผลิตขึ้นมาเพื่อให้สาวอั้มนำมาโชว์ในงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี แต่พอถามถึงเรื่องรูปในอินสตาแกรมของอั้มที่ถ่ายรูปกับก๊วนเพื่อนซี้เมพิชนาธที่ร้านอาหารญี่ปุ่น โดยมีซองบุหรี่วางอยู่บนโต๊ะ จนทำให้คนตาม follow สาวอั้มเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา เจ้าตัวก็ขอระบายอารมณ์แบบแซ่บเวอร์
ไม่อยากจะเหน็บนะคะ จริงๆแต่ก็ต้องขอเหน็บว่าคนเรามันคิดได้แค่นั้นเนาะแล้วต้องมาบอกเป็นของเราของเราอุ๊ยแบบ ผู้หญิงในโต๊ะนั้นไม่มีใครสูบค่ะ ไม่จำเป็นต้องชี้แจงเลยคือบอกเลยป้ายภาพแล้วต้องอ่านบางทีเห็นคนข้างหลังแล้วรู้สึกโอ้รำคาญพูดจริงนะว่าอ่านหน่อยอ่านหน่อยเขาตอบกันไปตั้งชาตินึงแล้วอ่านหน่อย เหนื่อยจริงๆเบื่อมาก จริงๆนะจริง ๆ อ่านดีๆ ดูดีๆ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาตาม ชอบก็ตามมาเราก็ตอบโอเค เออ ไม่ปกติก็เข้ามาด่าเรา อยากให้เราด่าตอบไม่ด่า ไม่ด่าเดี๋ยวได้ใจ ก็คือคนเรามันมีความคิดไม่เหมือนกัน จิตใจสมประกอบไม่เหมือนกัน
หนุ่มนักธุรกิจชาวสิงคโปร์บินลัดฟ้ามาหาสาวส้มธัญสินีที่เมืองไทย แทนที่เจ้าตัวจะ happy แต่ส้มบอกว่ามีเวลาเจอกันแค่วันเดียวเท่านั้นไม่ได้สวีทอะไร แถมส้มยังบอกต่ออีกว่าขอเป็นเพื่อนกันไปก่อน เพราะจริงๆแล้วตัวเองอยากมีแฟนเป็นคนไทยมากกว่า และตอนนี้ก็กำลังคุยอยู่กับหนุ่มในวงการดีกรีเป็นนักร้องอีกด้วย
เราก็พาเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยปกติ แต่ว่าส้มก็ยังรู้สึกว่าเราก็แบบยังควรจะเป็นเพื่อนกันมากกว่า มันด้วยเวลาด้วยอะไรมันความ balance มันมันยากอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าแบบเป็นคนแบบชาติเดียวกันเราก็ยังแบบว่างเย็นว่างอะไรอย่างงี้มันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนไทยคุยคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคนในวงการเนี่ยก็ไม่ใช่นักแสดงอะไรเงี้ยนักร้องนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
เจเน็ตเขียวได้เข้าแจ้งความข้อหาฉ้อโกงทรัพย์หลังถูกคู่กรณีที่จะมาขอซื้อรีสอร์ทที่เกาะช้างในราคา สิบสามล้านห้าแสนบาท โดยคู่กรณีได้มีเงื่อนไขว่าจะขอเวลาเข้ามาทดลองบริหารรีสอร์ทก่อนเป็นเวลา สาม เดือน โดยจะนำรายได้มาแบ่งให้ ซึ่งช่วงแรกๆก็ให้ตามปกติ แต่ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วง high season มีลูกค้าเยอะ แต่ตนเองกลับไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งเลย พอไปทวงถามก็ถูกบ่ายเบี่ยงและหายตัวไปจากรีสอร์ท ล่าสุดเจเน็ตได้บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อที่จะคืนส่วนแบ่งจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยค่ะ
เราเองก็ผิดด้วยที่ที่เชื่อใจคนโดยไม่มีมัดจำไม่มีสัญญาไม่มีมัดจำไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่ก็ยังดีที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอนเซ้งไปเป็นชื่อเขายังเป็นชื่อเราอยู่
แม่เบี้ย The Erotic Art Musical เริ่มแสดงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง สิบสี่ ตุลาคม ที่โรงละคร M Theater และมิสไส้ง่อน เริ่มแสดงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ